บูชาด้วยเครื่องสักการะที่เป็นของปลอมผิดหรือไม่ หากเราจะพูดถึงเรื่องของการถวายเครื่องสักการะเพื่อบูชาไม่ว่าจะเป็นธูปนะครับ เทียน ดอกไม้ ผลไม้ หรือแม้แต่อาหาร ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวาน เพื่อที่จะถวายให้กับพระพุทธรูปก็ดีนะครับ เทวรูป องค์เซียนต่างๆนะครับ หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์เป็นต้น หลายๆคนนะครับก็คงจะถวายด้วยเครื่อง ทั่วๆไป เช่นถ้าเราถวายผลไม้นะครับ หรือว่าเราถวายอาหาร เราถวายธูป เราถวายเทียนเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เป็นของจริง นะครับ ธูปใช้จุด เทียนใช้จุดนะครับ ผลไม้ต่างๆไปซื้อมา นำมาวางใส่ถาดหรือจานนะครับ แล้วก็ ถวายแต่แด่พระพุทธรูปนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน แต่ก็คงนะครับมีหลายๆท่านนะครับที่ถวายด้วยเครื่องสักการะที่เป็นของปลอม นะครับ อย่างเช่นธูปหรือเทียนไฟฟ้านะครับ หรือว่าอาจจะมีการถวายแบบ อย่างโต๊ะที่เป็น สักการะของสายเซียนที่ชอบมักถวายเงินก้อน ที่จะเป็น ก้อนแบบเงินก้อนสมัยเก่าที่เป็นของปลอมที่ อาจจะทำมาจากเรซินอะไรแบบนี้นะครับหรือจะมีเป็นแบบพวกผลไม้ปลอม ดอกไม้ปลอมอะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากความไม่พร้อมนะครับของทั้งตัวผู้บูชาเองนะครับ ที่อาจจะต้องออกไปทำงานนะครับ ก็ ถวายของที่เป็นของปลอมจะสะดวกกว่านะครับ หรือว่าสถานที่ที่ไม่อำนวยนะครับ เช่นคอนโด อพาร์ตเมนต์ต่างๆ ที่ไม่ควรอย่างยิ่งที่เราจะไปจุดเทียนหรือธูปนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นนะครับจึงคงมีคำถามจากคนที่บูชานะครับด้วย ของเครื่องสักการะที่เป็นของปลอมเนี่ยว่าเอ๊ะ การที่เราบูชาด้วยเครื่องสักการะที่เป็นของปลอมหรือของที่ไม่จริงเนี่ย ผิดไหมนะครับ หนักกว่านั้นก็คงจะวิตกกังวลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือครูบาอาจารย์ที่เราถวายของเหล่านี้เนี่ยนะครับจะทรงโปรดไหม ท่านจะทรงกลิ้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาตอบคำถามทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการบูชาด้วยเครื่องสักการะที่จริงหรือปลอมครับ อย่างแรกนะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือพระพุทธรูปนะครับเทวรูปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเซียนก็ดีหรือทางสายฮินดูก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น เครื่องรางของขลังนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เรากำลังบูชาอยู่นะครับ ก็คือของที่เป็นสมมุติขึ้นมานะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจว่าผมลบหลู่หรืออะไรนะครับ แต่ขอให้นำหลักของความเป็นจริงมาพิจารณาในสิ่งที่กำลังฟังผมอยู่นะครับ เพราะหลักของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปเทวรูปนะครับ จริงๆแล้วก็คือการบูชาให้เราเนี่ยเกิดปัญญานะครับผม พระพุทธรูปหรือเทวรูปต่างๆนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาจากวัสดุที่หลากหลาย อย่างเช่น ทองแดง ไม้ ดิน เรซิน เป็นต้นนะครับ ที่ถูกปั้นนะครับ ถูกหล่อขึ้นมาเป็นรูปร่างของพระพุทธรูปนะครับ หรือเทวรูป หรือจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ เรียกง่ายๆก็คือทำขึ้นมาให้เป็นรูปร่างตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เรารู้จักเพื่อให้เราเนี่ยสามารถระลึกถึงท่านเหล่านั้นได้นั่นเองครับ ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ ให้เห็นภาพกันง่ายๆขึ้นนะครับ อย่างเช่นภายในบ้านเรานะครับ ในห้องพระของเราเนี่ย ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ หรือใครที่นับถือทางสายเซียนก็อาจจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หรือว่าจะเป็นองค์กวนอูนะครับ หรือถ้าเป็นในสายของฮินดูเป็นเทวรูปนะครับ ก็ เป็นพระศิวะ พระแม่รัศมีนะครับ หรือว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศก็ตามนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูเทวรูปหรือพระพุทธรูปเหล่านี้นะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นมา ซึ่งจะเป็นตัวแทนของท่านเราพอเห็นปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่านี่ คือพระพุทธเจ้านะ นี่คือเจ้าแม่กวนอิมนะ นี่คือองค์พระพิฆเนศนะ นี่คือหลวงพ่อโตนะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปนะครับ มีหน้าที่คือทำให้จิตของเราหรือจิตของผู้บูชาเนี่ยระลึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ หากผู้บูชาเนี่ยเข้าถึงแก่นแท้ของการบูชาจริงๆแล้วนะครับ จะเข้าใจได้เลยว่าการที่เรานะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการที่เราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราไม่ได้กราบที่ตัววัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็น สิ่งแทนพระพุทธเจ้าหรือว่า องค์เซียนองค์เทพนะครับ แต่หากรูปปั้นเหล่านั้นน่ะทำหน้าที่เป็นตัวแทนให้เราระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ที่เรากำลังบูชาต่างหาก หรืออธิบายง่ายๆนะครับ ตรงไปตรงมามากกว่านี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังบูชาไม่ใช่รูปปั้น ที่อยู่ตรงหน้า แต่รูปปั้นที่อยู่ตรงหน้าเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพต่างหากนะครับ แล้วเชื่อหรือไม่ครับว่า สำหรับผู้ที่เข้าถึงแก่นแท้ของการบูชาเนี่ยผู้บูชาเหล่านั้นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีพระพุทธรูปหรือเทวรูป ในพิธีบูชาหรือการเคารพวางอยู่ตรงหน้าเสียด้วยซ้ำ เพราะจิตของพวกเขาเหล่านี้นะครับไม่ยึดที่ตัววัตถุแล้วแต่ จะพุ่งตรงไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะครับหรือเรียกกันง่ายๆว่าเข้าถึงการบูชาชั้นสูงคือเป็นการระลึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์จริงๆไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งถ้าใครศึกษานะครับในส่วนของการบูชาอาจจะเคยได้ยินนะครับในเรื่องของพิธีกรรมของการบูชาชั้นสูงอย่างหนึ่งก็คือ ในการบูชาหรือการทำพิธีเนี่ยนะครับจะมีเพียงการตั้ง ในส่วนของเก้าอี้นะครับแล้วก็มีการจัดสิ่งของที่จะบูชาเพียงเท่านั้นโดยไม่มีการนำพระพุทธรูปหรือเทวรูปใดๆมาตั้ง มีเพียงเก้าอี้เท่านั้นนะครับเพื่อที่เอาไว้เวลาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยนะครับท่านก็จะประทับที่เก้าอี้นะครับส่วนผู้บูชาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีเทวรูปใดๆนะครับเพื่อมาเป็นตัวแทนของพระองค์ท่านนะครับเพราะว่าในใจอันบริสุทธิ์ของพวกเขาเนี่ยมีพระองค์ท่านอยู่นะครับมีครูบาอาจารย์อยู่แล้วนะครับนี่คือการบูชา ชั้นสูงนะครับที่บางศาสนาเนี่ยนะครับมีไว้เช่นกันครับหากเราเนี่ยเข้าใจว่าเหตุผลของการที่เราจุดธูปเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรจุดเทียนเราทำไปเพื่ออะไรเราถวายดอกไม้เราทำไปเพื่ออะไร เราเองก็จะเข้าใจหลัก และ ไม่ไปยึดติดกับคำว่าอันไหนเป็นของจริงหรืออันไหนเป็นของปลอมแต่จะไปยึดตามความเหมาะสมและสถานการณ์มากกว่านะครับอย่าให้การบูชาของเรากลายเป็นเครื่องผูกมัดนะครับหรือการยึดติดเพราะนั่นจะทำให้การปฏิบัติของเราเนี่ยผิดหลักของวัตถุประสงค์นะครับและเราจะไม่ได้ข้อคิดดีๆรวมไปถึงประโยชน์ดีๆที่แฝงอยู่ในการบูชาไปอย่างน่าเสียดายเพราะหากเราสามารถบูชาอย่างมีสติ และเข้าใจถึงหลักของการบูชาจริงๆนะครับเราจะสามารถนำข้อคิดดีๆต่างๆในการบูชาเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประโยชน์อย่างมากมายทีเดียว แต่อย่าเพิ่งหลงประเด็นนะครับในสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงไม่ได้หมายความว่าการที่เราบูชาด้วยของจริงจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ การที่เราบูชาในสิ่งที่เราสามารถหาได้ดีที่สุดเนี่ยแน่นอนครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่ามันแสดงถึงความกตัญญูมันแสดงถึงความที่เราใส่ใจ ที่เราต้องการที่จะบูชาหรือว่าสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหมาะสมและควรทำ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการที่เราใช้ของจำลองเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธูปไฟฟ้า เทียนไฟฟ้า ดอกไม้ปลอม หรือบางคนเนี่ยอาจจะใช้เป็นผลไม้ปลอม หรือสิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นของที่ไม่จริงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้กตัญญูต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่บางทีเนี่ยบ้านของเรา เราอาจจะอยู่ในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ ซึ่งไม่ควรแน่ๆที่เราจะต้องจุดธูปหรือจุดเทียนที่ใช้ไฟนะครับ ซึ่งแน่นอนมันอันตรายมากๆ รวมไปถึงควันของธูปเนี่ยนะครับที่อยู่ภายในห้องเนี่ยอาจจะทำให้ผู้บูชาเองครับ ตัวสุขภาพของเราเองเนี่ยเสียก็ได้นะครับ เพราะเราสูดควันเข้าไปเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงควรดูตามความเหมาะสมนะครับ แล้วบางคนเนี่ยนะครับ อย่างสายของ ฮินดูนะครับ ก็มักจะมีการถวาย อย่างเช่นถวายสร้อย ถวายกำไลนะครับ ถ้าเราไปซื้อของที่เป็นทองแท้ๆนะครับ เป็นมุกแท้ๆเนี่ยก็คงไม่ไหวนะครับ เราก็สามารถที่จะซื้อเป็นของที่ราคาย่อมเยาหน่อยนะครับ ดูแล้วเหมาะสมเนี่ยถวายท่านก็ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้แสดงถึงความใส่ใจของเรา แสดงถึงความกตัญญูของเรานะครับ เพราะหลักในการบูชาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยคือ อยากให้ทุกคนเนี่ยน้อมนำความดีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาเนี่ยนำมาไว้กับตัวเองแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะส่งผลต่อตัวเราเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้โปรดอาหารอร่อย ขนมอร่อย ผลไม้อร่อยหรอกนะครับ ไม่ได้โปรดธูปที่หอม ไม่ได้โปรดเทียนที่สว่าง แต่ท่านโปรดความกตัญญูของเรา ท่านเมตตาในสิ่งที่เราพยายามทำให้ท่านดีที่สุด คนที่มีฐานะกับคนที่ไม่มีฐานะไม่สามารถทำเหมือนกันได้ หมายความว่า ถ้าท่านเลือกว่าของที่เป็นของจริง ต้องเป็นทองจริง ต้องเป็นอาหารที่ดีที่สุด ต้องเป็นขนมที่ดีที่สุด ธูปต้องหอมที่สุด ถ้าท่านทรงโปรดอย่างนี้ นั่นหมายความว่าท่านก็จะมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคนที่มีฐานะ ส่วนคนที่ไม่มีฐานะที่ถวายได้แต่ของปลอม หรือคนที่อยู่คอนโดก็ถวายได้แต่ธูปปลอมเทียนปลอมเนี่ย ท่านจะไม่ทรงโปรดนั่นไม่ใช่แน่นอนครับ ท่านไม่ได้มองมนุษย์ในแง่นั้นนะครับ ท่านไม่ได้อำนวยอวยพรให้กับเฉพาะมนุษย์ที่ถวายแต่ของดีๆ แต่ท่านจะอำนวยอวยพรปกปักรักษา ให้กับคนที่ประพฤติปฏิบัติดีต่างหากนะครับ คนรวยอาจจะถวายของที่ดีที่สุดที่เขาสามารถทำได้เนี่ยเหนือกว่าคนที่ไม่มีเงิน แต่คนที่ไม่มีเงินก็สามารถที่จะถวายของที่ดีที่สุดให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้วัดคุณค่าของมนุษย์ผ่านของที่ถวาย แต่วัดคุณค่าของมนุษย์ ด้วยคุณงามความดี นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่ผู้ปฏิบัติผู้ที่บูชานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ต่างๆ ควรระลึกถึง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทีนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของ การบูชาตามในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ผมได้เคย สั่งสอนมาว่าการบูชาควรจะทำเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือ สำหรับคนที่สามารถที่จะบูชาด้วยเทียนหรือธูปนะครับ ดอกไม้จริง สิ่งต่างๆด้วยของจริงเนี่ยก็บูชาไปถ้าไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะครับ เราก็บูชาในสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ สถานที่เปิดโล่งนะครับ มีหน้าต่างที่สามารถระบายอากาศได้ เวลาจุดธูปไม่ทำให้เราเนี่ยหายใจไม่ออกหรือว่าสูดควันธูปหรือควันเทียนเนี่ยเข้าร่างกายมากเกินไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นอันตราย ถ้าทำอย่างนั้นได้เราก็ทำไปครับ ส่วนใครนะครับที่สถานที่ไม่เอื้ออำนวยอย่างเช่นเป็นคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์นะครับธูปปลอมเทียนปลอมได้ครับ แต่เพียงขอให้ในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเนี่ยสว่างเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ อาจจะมีไฟสักดวงหนึ่งที่เราสามารถเปิดเอาไว้ให้หน้าพระพักตร์ของเทวรูปหรือพระพุทธรูปเนี่ยสว่างเพียงเท่านั้นก็พอแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะเสริมด้วยการนำธูปไฟฟ้าเทียนไฟฟ้าเพื่อตกแต่งให้หิ้งพระหรือส่วนของแท่นบูชาเนี่ยสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สามารถทำได้ ส่วนในเรื่องของดอกไม้นะครับ เราสามารถใช้ดอกไม้ปลอมได้แน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าก็หมั่นทำความสะอาด ใครที่ถวายดอกไม้จริงได้นะครับ สามารถที่จะเขาเรียกว่ามีรายได้เพียงพอที่จะถวายดอกไม้จริง ก็สามารถทำได้ครับ หรือใครที่มีดอกไม้ปลอมก็นำไปจัดไว้ตรงหิ้งพระหรือแท่นบูชาไว้แล้วในวันพระหรือวันสำคัญนะครับ เราค่อยซื้อดอกไม้จริงเนี่ยเพื่อถวายก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าดอกไม้เนี่ยนะครับจริงๆก็คือเราถวายพอแห้งพอเหี่ยวไปก็ต้องไปทิ้งอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาในส่วนของเรื่องการถวายน้ำนะครับ ถ้าเราสะดวกเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ นำน้ำเปล่าเนี่ยถวายไม่ว่าจะเป็นหน้าพระพุทธรูปก็ดี แท่นบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็ดี เราก็สามารถที่จะนำน้ำหรือนำชานะครับ ถวายตรงแท่นบูชาได้นะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ทุกวันแล้วก็พอเช้าเราถวายเย็นเราก็เอามาเททิ้งแล้วก็เก็บแล้วเดี๋ยวเช้าเราค่อยถวายใหม่นะครับทำอย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่เดือดร้อนในเรื่องของเวลา แต่ถ้าเราไม่สะดวกเรายุ่งเรา ไม่ว่างเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเราก็ไปทำในวันพระหรือวันสำคัญแทนส่วนหน้าพระพุทธรูปนะครับเราเวลาเราถวายน้ำเนี่ยในช่วงเช้านะครับเวลาตอนเย็นเนี่ยเรานำน้ำออกมาในส่วนกรณีที่เราถวายแก่พระพุทธรูปนะครับเราสามารถนำน้ำที่อยู่ ในส่วนของหน้าพระพุทธรูปเนี่ยนำมากรวดเพื่อให้กับดวงวิญญาณแถวนั้นหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับเพื่อให้เพราะว่าน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยนะครับการที่เราเอาน้ำที่เราใส่แก้วไว้เนี่ยนะครับนำไปถวายหน้าพระพุทธรูปและยิ่งถ้าเราสวดมนต์นะครับหรือไม่สวดก็ได้แต่ถ้าสวดก็จะดีนะครับ น้ำตรงนั้นเนี่ยจะกลายเป็นน้ำมนต์หรือน้ำพระพุทธมนต์น้ำพระพุทธมนต์เนี่ยจะทำให้สรรพชีวิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขด้วยน้ำพระพุทธมนต์นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนำลงมาแล้วทำการกรวดให้กับดวงวิญญาณต่างๆนะครับสัมภเวสี หรือว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางต่างๆเราสามารถใช้น้ำตรงนี้กรวดได้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมมักจะใช้ ทำเป็นประจำนะครับส่วนในเรื่องของกำไล ชุดหรือว่าจะเป็นสร้อยนะครับอันนี้เราสามารถถวายของทั่วๆไปได้อยู่แล้วนะครับเราก็ดูตามความเหมาะสมนะครับส่วนในเรื่องของสายเซียนที่ชอบในการถวายก้อนเงินก้อนทองนะครับหรือว่าพุ่มเงินพุ่มทองอะไรประมาณนี้นะครับที่นำไปถวายต่อพระพุทธรูปเทวรูปนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับใช้ของปลอมได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรนะครับผมส่วนในเรื่องของอาหารนะครับควรจะใช้เป็นของที่ไม่ได้ทำมาจากเนื้อสัตว์นะครับควรจะเป็น ง่ายที่สุดก็คือเป็นผลไม้นะครับหรือว่าจะเป็นขนมหวานก็ได้นะครับในการถวายแล้วการถวายก็ถวายเป็นเฉพาะวันพระหรือวันสำคัญก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อเราถวายเสร็จนะครับจะเป็นการ ถวายผลไม้ก็ดีหรือว่าจะเป็น ของหวานก็ดีนะครับเป็นจำพวกขนมก็ได้นะครับพอถวายเสร็จนะครับเราก็สามารถที่จะนำมารับประทานได้เพียงแค่ถวายเสร็จปุ๊บเราจุดธูปพอธูปหมดดอกปุ๊บเราก็ลานะครับมา รับประทานได้ภายในครอบครัวซึ่งก็ถือว่าเป็น ของกินที่ได้รับการประทานกลับนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์ จึงเป็นของที่เป็นสิริมงคลทานเข้าไปก็ถือว่าเป็นของที่เป็นมงคลในชีวิตอะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็ อยู่ที่ตามความเชื่อนะครับอยู่ที่พิธีกรรมอยู่เกี่ยวกับการปฏิบัติของแต่ละคนนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับส่วนเหล่านี้มันเป็นส่วนปลีกย่อยที่ไม่ได้เกี่ยวกับหัวใจหลักของการบูชาแต่สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นสิ่งที่ แต่ละคนได้เรียนรู้มาอาจจะเรียนรู้มาจากคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่หรือมาจากครูบาอาจารย์ที่เคารพซึ่งตรงนี้ผมว่าไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้มากเท่านั้นเองเพราะว่า มันจะทำให้การบูชาของเราเนี่ยลำบากแล้วก็จะเป็นอคตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับผมทีนี้ก็ขอมาสรุปนะครับให้ได้ฟังกันเรื่องเกี่ยวกับของที่เราจะทำการบูชาสักการะนะครับไม่ว่าจะเป็นจริงหรือปลอมนะครับขอให้ยึดในหลักของความเป็นจริงขอให้ยึดในสิ่งที่เหมาะสมสมควรทั้งต่อสถานที่เองนะครับตามความเหมาะสมในการถวายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อศาสนานะครับรวมไปถึงต่อตัวผู้บูชาเองนะครับเม็ดเงินของตัวผู้บูชาเองนะครับ ทุกอย่าง ขอให้ยึดตามความเหมาะสมเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับคือปัจจัยภายนอกไม่ใช่สิ่งสำคัญหรือไม่ใช่หัวใจหลัก ของการบูชานะครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านไม่ได้มีความละโมบโลภมากเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่กระทำดีท่านจึงกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้นำทางคนเพราะฉะนั้นเนี่ยท่าน ไม่ได้ให้ความสำคัญกับกิเลสใดๆของมนุษย์นะครับสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็คือมาจากกิเลสของเราล้วนๆนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดถ้าเราจะถวายหรือเราต้องการนำสิ่งต่างๆเนี่ยมาสักการะพระองค์ท่านนะครับก็ดูตามความเหมาะสมนะครับทำเพื่อให้แท่นบูชาของเราหรือสถานที่ห้องพระของเราเนี่ยดูสวยงามอย่าให้รกเกินไปทำความสะอาดง่ายนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็เพียงแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆว่าเอ๊ะต้องมากไปหรือน้อยไปจนทำให้ตัวเราวิตกกังวลแล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขแล้วก็ทำให้หลักของการบูชาจริงๆเนี่ยเสียไปเพราะว่าหลายคนที่บูชาต้องการที่จะขอนู่นขอนี่สรรหาสิ่งต่างๆจนถึงขนาดบนบานศาลกล่าวแล้วพอไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการก็เลิกบูชาแล้วก็ละทิ้งการปฏิบัติไปด้วยความผิดหวังเพราะว่าบูชาแล้วไม่ได้ผลเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เข้าใจผิดนะครับในเรื่องของการบูชาถ้าเราบูชาด้วยกิเลสตัณหานะครับเราบูชา เพราะเราอยากได้อยากมีเนี่ยอันนี้เราไม่ได้นับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับเรานับถือในความอยากเพราะฉะนั้นจุดประสงค์สิ่งเหล่านี้อย่าเริ่มต้นด้วยกิเลสตัณหานะครับจงเริ่มต้นด้วยคุณงามความดีมองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านคือครูบาอาจารย์ท่านคือตัวอย่างที่ดีที่เราจะนำมาลอกเลียนแบบนำมายึดถือปฏิบัติขอให้มองตรงนี้แล้วเราจะบูชาด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และบูชากันได้ยาวจะได้ไม่ไปสร้างกรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้รับฟังนะครับใครที่สนใจอยากสอบถามอะไรสามารถที่จะส่งอีเมลนะครับมาสอบถามเรื่องต่างๆการเรื่องของการบูชาการปฏิบัตินำคำสิ่งที่ผมกำลังบอกเล่านะครับลองไปพิจารณาดูนะครับอันไหนดีก็ ลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตอันไหนไม่ดีก็ ละทิ้งไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟังเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ